สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีสิงห์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาประจำช่วงครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ครึ่งปีหลังนี้ คนราศีสิงห์ดวงชะตาดีนะคะ การงานโดดเด่น ดวงผู้อุปถัมภ์เนี่ยดีมากๆ โชคลาภความสำเร็จดี ลาภทรัพย์ดี คิดงานได้งาน คิดเงินได้เงิน มีโอกาสได้ในสิ่งที่หวัง สิ่งที่ต้องการ ครึ่งปีหลังนี้ดาวที่คอยส่งเสริมดวงชะตาก็ยังคงเป็นดาวพฤหัสที่ได้ตำแหน่งราชาโชคในภพสุภะอยู่เหมือนเดิมนะคะ ทำให้ดวงผู้อุปถัมภ์ดีมาก โชคลาภความสำเร็จดี มีผู้ใหญ่เจ้านายญาติพี่น้องคนใกล้ชิด คอยส่งเสริมสนับสนุนให้โอกาส มีโอกาสได้เจอกัลยาณมิตรที่ดี มีโชคทางการงานการเงินจากญาติมิตรคนใกล้ชิด ญาติมิตรคนใกล้ชิดเนี่ยแหละค่ะ แนะนำการงาน แนะนำโอกาสทำเงินทำกำไรเข้ามาให้ เป็นช่วงที่มีโชคลาภมีโอกาสดีมากในการสร้างเงินสร้างกำไรเลยล่ะค่ะ แต่ในเมื่อมีดาวราหูร่วมราศีอยู่ด้วย ก็ขอให้ระวังคนหวังดีผิดเรื่อง ผิดที่ผิดทาง ผิดจังหวะ ผิดกาลเทศะเอาไว้บ้างนะคะ หรืออาจจะหวังดีในเรื่องไม่ถูกไม่ควร ไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมก็ได้ ช่วงครึ่งปีหลังนี้ ดาวมฤตยูที่อยู่ในภพกัมมะ ส่งผลดีเกือบตลอดนะคะ ทำให้ดวงการงานดี โชคลาภความสำเร็จดี มีโอกาสดีให้รับทรัพย์ทำกำไรเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ทั้งจากอาชีพหลักอาชีพเสริม มีโอกาสดีในการลงทุนสร้างเงินสร้างกำไร เป็นช่วงที่ผลสำเร็จดีผลตอบแทนดี มีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรเป็นกอบเป็นกำเลยล่ะค่ะ แล้วก็ยังมีโอกาสรับทรัพย์ได้ลาภลอยจากการงาน การลงทุน อาจจะมีงานลอยมาเองถึงมือ หรือมีโอกาสได้กำไรเข้ามาอย่างไม่คาดคิด หรือได้กำไรมากขึ้นอย่างนึกไม่ถึงก็ได้ ครึ่งปีหลังนี้ถ้าเอาออนไลน์เอาเทคโนโลยีมาปรับใช้เข้ามาช่วยได้ เอามาต่อยอดได้ การงานก็จะมีโอกาสดีให้รับทรัพย์ทำกำไรเข้ามามากขึ้นนะคะ แต่ถ้าใครไม่ถนัดสายออนไลน์ สายเทค สายนวัตกรรม จะหันไปเอาดีทางสายมูก็ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนดาวเสาร์ที่อยู่ในภพปัตตนิทำมุมเล็งกับลัคนา เข้าเกณฑ์พินทุบาท เป็นเกณฑ์ที่สร้างอุปสรรคในการดำเนินชีวิตนะคะ เพิ่มความท้าทายเข้ามาให้ ในแง่ดีก็ทำให้มีโชคในเรื่องของการงาน ทำให้คุณใส่ใจรายละเอียดมากขึ้น ทำงานหนักขึ้น มีผลงานออกมาให้เห็นมากขึ้น ก็พลอยทำให้มีโอกาสดีทางการงานเข้ามามากขึ้นตามไปด้วย ในแง่ของเรื่องที่ต้องระวังก็คือระวังจะมีปัญหากับหุ้นส่วนชีวิต หุ้นส่วนการค้า โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินและทรัพย์สิน ก็ขอให้รอบคอบกันไว้ด้วยนะคะ ทำอะไรก็ขอให้โปร่งใสไว้ก่อน นอกจากนี้ก็ขอให้ระวังจะเสียเงินเสียหาย เสียรู้ หรือมีปัญหาจากเพศตรงข้ามเอาไว้บ้าง ช่วงไตรมาสที่สี่ตั้งแต่กลางเดือนตุลาคม หลังจากดาวราหูย้ายออกจากภพสุภะเข้าสู่ภพมรณะในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมไปแล้ว ดาวพฤหัสกับดาวราหูแยกทางกันเดินแล้ว ก็ทำให้ดาวพฤหัสเป็นอิสระมากขึ้นนะคะ ทำงานได้ดีขึ้น ทำให้ดวงผู้ประถมเนี่ยดีขึ้นมาก โชคลาภความสำเร็จดี มีโอกาสดีทางการงาน มีโอกาสดีให้รับทรัพย์ทำกำไรเข้ามามากขึ้น ญาติผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ เจ้านาย คนใกล้ชิด ให้การสนับสนุนส่งเสริมดีขึ้น ช่วยให้มีความสำเร็จสมหวังดังใจ มีโชคทางการงานจากญาติมิตรคนใกล้ชิด เป็นช่วงที่คิดงานได้งาน คิดเงินได้เงินนะคะ มีโอกาสได้ในสิ่งที่หวัง สิ่งที่ต้องการ เพียงแต่ช่วงปลายปี ดาวพฤหัสมีการเดินพักหรือเดินถอยหลัง ตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาจนถึงต้นเดือนมกราคมปี หกเจ็ด ทำให้ความสำเร็จที่จะมีเข้ามา อาจจะล่าช้าไปบ้าง แต่ก็จะมีผลสำเร็จที่ดี มีโอกาสได้ในสิ่งที่หวัง สิ่งที่ต้องการนะคะ ช่วงหลังวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมจนถึงสิ้นปี ดาวราหูจรเข้าภพมรณะ ช่วงนี้ก็ขอให้หลีกเลี่ยงอบายมุขของมึนเมาสถานที่โคจร หลีกเลี่ยงธุรกิจสีเทาเอาไว้นะคะ เพราะจะนำความเดือดร้อนมาให้ได้ จะทำให้เป็นเรื่องเป็นความได้ แล้วก็ขอให้ระวังมิจฉาชีพ แชร์ลูกโซ่ คอลเซ็นเตอร์ แล้วก็ระวังจะถูกคนไว้ใจหลอกหรือโกงเอาไว้บ้าง ครึ่งปีหลังนี้ก็ขอให้วางแผนการงาน วางแผนการเงินให้ดี บริหารการเงิน บริหารความเสี่ยงให้ดีด้วย รอบคอบกันให้มาก ช่วงเดือนพฤศจิกาถึงธันวา ระวังจะมีปัญหาที่เคยซุกอยู่ใต้พรม หรือปัญหาที่ลืมไปแล้วย้อนกลับมาให้แก้ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังรอบคอบกันด้วย หรือไม่อย่างนั้นก็อาจจะต้องมีการไปทำงานต่างถิ่น หรือต้องย้ายงานเปลี่ยนงานแบบกระทันหันอยู่บ้างนะคะ ในเรื่องของการเงิน ครึ่งปีหลังนี้ดวงการเงินดีมากนะคะ มีโอกาสดีมีช็อตเด็ดให้รับทรัพย์ทำกำไร เข้ามาอยู่เรื่อยๆ ทั้งจากอาชีพหลักอาชีพเสริม เพียงแต่ช่วงกรกฎาถึงสิงหาเป็นช่วงของการหมุนเงิน การเงินจะมีความผันผวนมากอยู่สักหน่อย ก็ขอให้ดูแลให้มาก วางแผนการเงินให้รอบคอบ บริหารการเงินบริหารความเสี่ยงให้ดีด้วย สองเดือนนี้เป็นช่วงที่การงานดีรายได้ดี แต่รายจ่ายก็ดูเหมือนจะมากเป็นเงาตามตัวนะคะ ช่วงกรกฎาถึงตุลาเนี่ย ดาวศุกร์ดาวที่เป็นตัวแทนของการเงิน จรมาอยู่ในลัคนาเล็งกับดาวเสาร์ที่เป็นดาวคู่ศัตรูในภพปัตตนิเกือบจะตลอดทั้งสี่เดือน ส่งผลให้เป็นช่วงที่มีภาวะของการหมุนเงินนะคะ แต่ช่วงกรกฎาถึงสิงหาเนี่ยต้องเพิ่มความระมัดระวัง เพราะว่าเป็นช่วงที่รายจ่ายเยอะ ภาระทางการเงินค่อนข้างจะมากอยู่บ้าง หลังจากนั้นตั้งแต่เดือนกันยาจนถึงธันวา ดวงการเงินดียาวตลอดจนสิ้นปีนะคะ มีโอกาสดีให้รับทรัพย์ทำกำไร ดวงการงานก็เด่นมาก มีโอกาสได้ลาภลอยจากการงาน มีโอกาสได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ มีโอกาสได้ในสิ่งที่หวัง สิ่งที่ต้องการ โดยเฉพาะช่วงเดือนพฤศจิกาถึงธันวา ดวงการเงินเนี่ยดีมากเลยล่ะค่ะ จัดเป็นช่วงรับทรัพย์เลยก็ว่าได้ เพียงแต่ในเรื่องของรายจ่ายและการลงทุนก็ขอให้เน้นความชัวร์เน้นความมั่นคง รักษาระดับการลงทุนและรายจ่าย ให้อยู่ในระดับที่ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะคะ ไม่เกินความจำเป็น แล้วก็ขอให้ระวังความร่วมมือทางการเงินที่อาจจะเกิดความผิดพลาดขึ้นได้ ระวังจะมีปัญหามีความไม่เข้าใจกันในเรื่องของการเงินกับหุ้นส่วนชีวิตหรือหุ้นส่วนการค้าเอาไว้บ้าง นอกจากนี้ก็ระวังจะมีคนมาแนะนำให้ทำงานผิดพลาด ลงทุนผิดพลาด ระวังจะเสียรู้หรือเสียหายหรือเสียเงินเพราะเพศตรงข้ามเอาไว้บ้าง รอบคอบไว้ก่อนยังไงก็ดีที่สุดนะคะ ช่วงไตรมาสที่สี่ ตั้งแต่ตุลาถึงธันวา หลังจากที่ดาวราหูย้ายออกไปแล้ว ก็ขอให้หลีกเลี่ยงอบายมุขสถานที่โคจร ธุรกิจสีเทา และระวังพวกมิจฉาชีพเอาไว้บ้าง จะเป็นต้นเหตุของความเดือดร้อนวุ่นวายได้นะคะ เดี๋ยวมันจะกระทบถึงการเงินเอาได้ ส่วนเรื่องที่ต้องระวัง ช่วงครึ่งปีหลัง ไตรมาสที่สาม กรกฎาคมถึงกันยา ก็ขอให้ดูแลสุขภาพ ระวังเรื่องของอาหารการกิน ไข้หวัด ภูมิแพ้เอาไว้บ้าง เรื่องของอุบัติเหตุ ขอให้ระวังฟืนไฟ ไฟไหม้ ไฟฟ้าลัดวงจรนะคะ ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหา และเดือนธันวา ก็ขอให้ระวังกันให้มากสักหน่อย ในเรื่องของไฟและไฟฟ้าเนี่ยแหละค่ะ ตั้งแต่กลางเดือนตุลาจนถึงสิ้นปี ดาวราหูจรเข้าภพมรณะ ก็ขอให้หลีกเลี่ยงเครื่องดองของเมา อบายมุข สถานที่โคจร และหลีกเลี่ยงการเมาแล้วขับกันด้วยนะคะ ชีวิตจะได้ง่ายขึ้น สบายขึ้น ปลอดภัยไร้เรื่องราว ในเรื่องของความรัก ครึ่งปีหลังนี้ดวงความรักมีพื้นฐานที่ดีนะคะ แต่ก็มีเรื่องที่ต้องระวังใส่ใจอยู่ด้วย ในเมื่อมีดาวเสาร์เล็งลัคนาเข้าเกณฑ์พันธุบาท ที่เป็นเกณฑ์ของอุปสรรคปัญหา ทั้งในเรื่องของการดำเนินชีวิตและในเรื่องของความรัก คนไม่โสด คนที่บ้านแนะนำโอกาสดีทางการงานการเงินการลงทุนมาให้นะคะ แต่ก็ขอให้ดูแลความสัมพันธ์ให้ดีด้วย ใส่ใจเรื่องการสื่อสาร หนักนิดเบาหน่อย อลุ่มอล่วยได้ก็บอกกันคุยกันดีๆ งดใช้อารมณ์นะคะ แล้วบรรยากาศในบ้านก็จะดีเอง เพียงแต่ก็ระวังไว้บ้าง อาจจะมีปัญหากับหุ้นส่วนชีวิตในเรื่องของการเงินได้ ก่อนจะตัดสินใจการเงินในเรื่องใหญ่ๆ ก็ปรึกษากันให้ดีก่อนนะคะ นอกจากนี้ก็ขอให้ระวังเรื่องของการผิดศีลข้อสาม แล้วก็ระวังปัญหาจากเพศตรงข้ามเอาไว้บ้าง ส่วนคนโสดมีโอกาสเจอคนดีเจอคนถูกใจที่ช่วยเหลือดูแลได้นะคะ แต่ถ้าคุณอยู่ในวัยสร้างเนื้อสร้างตัว เน้นเรื่องงานก่อนชีวิตจะรุ่งมากเลยล่ะค่ะ แล้วก็ขอให้ดูแลตัวเองให้ดีด้วย ระวังจะเสียเงินเสียหาย หรือมีปัญหาจากเพศตรงข้ามเอาไว้บ้าง ครึ่งปีหลังนี้ขอให้คนลัคนาราศีสิงห์มีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่ง ร่ำรวยเงินทองปลอดโรคปลอดภัย มีความสุขกายสบายใจในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ